สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เช่นเคยนะวันนี้ผมอยู่ที่สาขาสองนะครับเพชรยนต์สาขาสองตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยเก้าสิบห้านะวันนี้เช่นเคยนะมีรถยนต์ที่จะมานำเสนอครับก็เป็นรถยนต์ที่จัดว่าเป็นรถที่น่าสนใจนะครับเป็นรถยนต์ที่จัดอยู่ในโหมดของ Eco Car นะครับแต่ในเรื่องของความสวยงามนะครับความหรูหราและการใช้งานที่ตอบโจทย์ได้ดีไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์หน้าตานะครับที่ดูทันสมัยแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ภายในดูพรีเมียมดู มีระดับนะครับก็ถือว่าเขาเป็นหนึ่งนะครับในเจ้าตลาดเลยก็ว่าได้นะครับถ้า ไม่เปรียบในเรื่องของแบรนด์นะเป็นแบรนด์รองๆนะครับแต่ในเรื่องของออปชั่นในเรื่องของความสวยความงามในเรื่องของ สมรรถนะเนี่ยถือว่าจัดอยู่ในเบอร์หนึ่งหนึ่งเลยนะครับที่เป็นรถน่าใช้นะเดี๋ยวเป็นรุ่นอะไรผมจะพาท่านไปดูกันครับตามผมมาครับ เรามาดูกันเลยครับสำหรับคันนี้นะที่ผมเกริ่นไว้นะครับก็จะเป็นรถยนต์ในโหมดของ Eco Car นะครับของค่าย Mazda นะคันนี้ก็เป็นรุ่น Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High นะครับก็เป็นตัวเริ่มต้นนะในเรื่องของ รูปลักษณ์หน้าตานะครับถือว่าเป็นรถที่โฉบเฉี่ยวนะตรงใจวัยรุ่นเลยออกในแนวยุโรปนะครับทรงสไตล์รถ ยุโรปยุโรปนะครับก็ ถือว่าทาง Mazda นี่เขาทำออกมาได้ดีนะครับ นะยอดขายเนี่ย นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับว่า Mazda เนี่ยก็ถือว่าโฉมนี้นะครับรุ่นนี้ นะก็ ถือว่าอาจจะเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับแซง คู่แซงหน้าของ คู่แข่ง นะหลายๆแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตลาดเองนะครับ Mazda สองนี่ก็ถือว่าเป็นยอดขายที่มาแรงพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นโฉมนี้นะที่ดูแล้วมันสปอร์ตนะมันดูดีดูโฉบเฉี่ยวดูสวยงามดู มีระดับขึ้นนะครับอ่ามาดูคันนี้นะครับการันตีนะครับเหมือนเดิมไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุชนหนักนะครับสีบางเดิมทั้งคันนะ สีบางเดิมทั้งคันนะครับรับประกันนะครับไม่มีในเรื่องของชนหนักที่คว่ำจมน้ำนะครับรับประกันกันไปเลยคันนี้นะ ออปชั่นนะครับที่ได้คันนี้นะครับ ล้อแม็กนะครับชุดแต่งล้อแม็กนะ ยางใหม่นะครับ ยางใหม่ล้อแม็กสวยงามลงให้เรียบร้อยนะครับคันนี้รอ นะครับลูกค้าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มนะครับรอไปได้เลยนะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับนะมีกันสาดข้างนะครับติดมาให้นะ มีกันสาดข้างติดมาให้อ่าระบบเบรกนะครับคันนี้เป็นดิสนา ดัมหลังนะครับนี่ไฟท้ายนะครับออกแบบมาได้โฉบเฉี่ยวหรูหรานะสไตล์ เหมือนรถ ยุโรปไปเลย นะครับโฉบเฉี่ยวมากนะครับสำหรับ Mazda คันนี้ คันนี้ได้กล้องนะครับ กล้องหลังมาด้วยแล้วก็เซ็นเซอร์ถอย อ่ามีสปอยเลอร์แนบมาด้วยนะครับสวยงามเก๋ไก๋ไปเลยนะไฟทับทิมมีมาให้นะครับเทคโนโลยี Sky Active นะครับ แบบติดตั้งมา ปีโมเดล สองพันสิบห้า นะครับคันนี้เปิดเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะลูกค้าที่มีเงินเดือนประมาณหมื่น หมื่นสองหมื่นสามนะครับซื้อคนเดียว นะครับหมื่นสองหมื่นสามหมื่นห้านะครับอ่ะจบไปนะครับ สามารถผ่อนได้นะครับคันนี้จัดได้เต็มนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับจัดเต็มจัดเกินว่ากันไปคันนี้นะครับมีอะไรเข้ามาคุยนะครับถ้าหากสนใจคันนี้นะครับ สายตรงมานะให้ดูนะครับเส้นสายนะ Mazda สอง นะครับ นะเขาจะทำเป็นเหลี่ยมเป็นสันนะครับสลับแนวเส้นนะครับให้ดู นะ เส้นสายเหลี่ยมสันต่างๆนะครับให้ดูรถนี่มีความเพรียวความ โดดเด่นความสวยงามนะครับตามเหลี่ยมตามสันต่างๆมองแล้วไม่น่าเบื่อนะครับเป็นรถที่ รูปลักษณ์หน้าตาเนี่ยดูแล้วนะครับเป็นรถที่ดูแล้วมีราคานะดูแล้วหรูหรานะครับสะท้อนความเป็นตัวตนความเป็นสปอร์ตออกมานะครับความมีไฟในตัวคุณออกมาได้เลยนะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของออปชันด้านในเขานะครับ นะดูนะครับเริ่มจาก แผงประตูด้านข้างฝั่งคนขับกันไปเลยนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ soft หนังหุ้มหนังมาทำแบบพรีเมียมนะครับสวยหรูเก๋ไก๋แม้จะเป็นอีโคคาร์นะครับ เป็นอีโคคาร์ราคาประหยัดนะแต่วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ Mazda ที่ทำออกมาได้ดีมากนะครับสวยงามนะผมยังหลงไหลเลยนะครับสำหรับ Mazda และก็ในเรื่องของสมรรถนะช่วงล่างนะครับ Mazda เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ยึดเกาะถนนได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราความเร็วใช้ความเร็วสูงนะครับแล้วก็การขับขี่บนถนนต่างๆนะครับ Mazda นี่ถือว่า ตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับการใช้งานนะ เขาออกไปแนวสปอร์ตนะครับมองเป็นอ่า มองเป็นสไตล์รถออกสปอร์ตสปอร์ตนะครับดังนั้นในเรื่องของ วัสดุตกแต่งภายในเนี่ย นะอย่างคันนี้นะครับเป็นเบาะหนังนะครับเดินด้ายแดงเบาะทรงสปอร์ตนะครับมีปีกหุ้มสรีระนะ คอนโซลต่างๆออกในแนวหรูหรานะถึงเป็นรถอีโคคาร์นะครับราคาประหยัดอย่างที่ผมบอกนะครับแต่สไตล์การตกแต่งการดีไซน์ เน้นไปในเรื่องของความสปอร์ตนะครับให้มันดูกระชับดูทะมัดทะแมงดูคล่องแคล่วนะเหมือนกับ สโลแกนของเขานะครับ Sky Active นะ ก็ถือว่า ทำออกมาได้ดีได้สวยงามนะ มีนะครับคันนี้นะ มี i-Stop ให้ด้วยโหมดประหยัดมี traction นะครับป้องกันการลื่นไหลของรถนะ พวงมาลัยปรับได้สี่ตำแหน่งนะครับขึ้นลงเข้าออกเป็น multifunction ควบคุมในเรื่องของวิทยุเครื่องเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็ การ ดู นะครับอย่างผมสตาร์ทให้ดูนะระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะครับมี traction ต่างๆแล้วแล้วก็จะโหมด ของการ ดูในเรื่องของประมวลผลนะครับอัตราค่าเฉลี่ยของรถต่างๆนะครับคันนี้นะไม่แค่ห้าหมื่นเองนะดูเลยนะครับไม่แค่ห้าหมื่นเองดูนะครับพวงมาลัยทรงสปอร์ตสามก้านนะสวยงามนะครับมีในเรื่องของลายเคปลง Kevlar ให้ด้วยนี้เขาลงรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับภายในของ Mazda นะ พวก จอ อ่าพวกแป้น control นะครับพวกสวิตช์ control หรือว่า ควบคุมเครื่องเสียงต่างๆอันนี้เป็นแค่ ชุดควบคุมนะครับเครื่องเสียงนะ ออกแบบมาให้ดูนะครับให้ดูมีระดับดูหรูหราเห็นไหม นะครับตกแต่งด้วยพรีเมียมต่างๆเลยนะครับทรง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรง ช่องลมของแอร์อย่างเงี้ยนะครับก็ทำออกมาได้ดีได้สวยงามนะ แอร์นะครับคันนี้เป็น manual นะครับแอร์มือเปิดนะตัวนี้จะเป็นช่องนะครับใส่ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ็ม นะครับนะพวกนี้ก็คอน control กันอยู่นี่ตัวนี้ใส่ ซี ดี ข้างล่างนะครับ ยู เอส บี Power Outlet มาให้นะครับเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับสามารถที่จะ เล่นขับขี่ในเรื่องของโหมดสปอร์ตแล้วก็ ปรับขับขี่เป็นโหมด manual ได้นะครับเนี่ยดูนะครับวัสดุอุปกรณ์ที่เขาทำมานะครับเป็นลายเคปลง Kevlar สวยงามคือเน้นในเรื่องของความสปอร์ตความสปอร์ตนี่เขาจะไม่เน้นในเรื่องของความกว้างเท่าไหร่นะครับจะเน้นในเรื่องของให้มันกระชับนะดังนั้น Mazda สอง เวลาเราเข้ามานั่งเนี่ยจะรู้สึกว่ามันกระชับทะมัดทะแมงแล้วก็ ทำให้เราเนี่ยนะครับไม่รู้สึกเคว้งนะครับมานั่งแล้วมันรู้สึกว่าโอบรัดตัวเราได้ดีนะครับได้กระชับขึ้นได้ แน่นขึ้นในนี้นะครับเวลาสไตล์อารมณ์การขับขี่ก็ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนะครับ นะคันนี้ก็มีโหมดสปอร์ตมาให้ด้วยนะ สามแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับคันนี้นะ สำหรับ Mazda สอง ปี สองพันสิบห้า สวยงามนะครับนะรับประกันนะครับโครงสร้างนะครับไม่มีในเรื่องของการชนหนักแน่นอนนะครับส่วนร่องรอยมีบ้างนิดหน่อยนะครับมีลักยิ้มอยู่ตรงข้างประตูนิดหนึ่งนะครับ ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรนะครับระบบ entertain ที่ผมบอกนะครับลำโพง สี่ตัวนะเบาะด้านหลังเนี่ยก็ถือว่า นั่งได้นะครับไม่ได้อึดอัดมากมายอะไรนะสำหรับรถอีโคคาร์ทรงสปอร์ตนะครับที่สำคัญเขาเน้นไปเรื่องความหรูหรานะครับดูนะครับนี่เบาะหนังนะครับเบาะหนังออกทำออกมาได้ดีได้สวยงามมากนะครับใครที่ลองเข้าไปดูนะครับลอง มาดูนะครับว่าเฮ้ย Mazda สองรุ่นนี้มันหรูหราจริงไหมนะครับสำหรับ ในพวกกลุ่มของ Eco Car ผมว่า Mazda สองเนี่ยถือว่าจัดได้เต็มเลยทีเดียวนะครับสำหรับ อุปกรณ์ภายในนะครับไม่ว่าจะเป็น material ต่างๆที่เขานำมาตกแต่งนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีได้สวยงามนะเดี๋ยวดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าห้องเครื่องนะครับนะ นะครับคันนี้สีแดงสวยงามนะครับให้ดูเลยนะครับน็อตฝากระโปรงแล้วก็ฝากระโปรงเนี่ยนะครับ นะสัญลักษณ์นะครับ Mazda เห็นไหมครับ รับประกันนะครับไม่มีเรื่องของชนหนักแน่นอนคันนี้นะไม่ต้องห่วงนะครับไม่กังวลแน่นอนนะครับ นะคานหน้าคานข้างน็อต ต่างๆเนี่ยเป็นของแท้ของเดิมโรงงานนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอาดนะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี เก้าสิบสาม แรงม้านะครับ และ Mazda เนี่ยนะครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย นะครับ แต่ให้กำลังแรงม้าถึง เก้าสิบสาม แรงม้านะครับและที่สำคัญประหยัดนะครับประหยัดน้ำมันมากนะครับ นะ สิบหก สิบเจ็ด กิโลลิตรได้นะครับถ้า ขับในเมืองนะครับถ้านอกเมืองนี่ก็ไปถึง ยี่สิบ นะครับจะบอกถือว่าประหยัดมากนะครับสำหรับเทคโนโลยี Sky Active ของ ทาง Mazda นะครับเป็นรถที่ ถือว่าไม่มีเทอร์โบนะครับคันนี้แต่ก็ถือว่าแรงนะ นะครับเป็นเทคโนโลยี Sky Active ของเขานะครับก็ทำมาค่อนข้างดีนะครับเป็นรถยนต์ที่ ให้อัตราเร่งอัตรา ความประหยัดและก็ความแรงได้ดีมากนะครับสำหรับกลุ่มโหมดของ Eco Car นะครับที่สำคัญยังมีในเรื่องของโหมดสปอร์ตมาให้ด้วยพร้อมเกียร์อัตโนมัติหก สปีดนี่ก็ขับขี่แบบ ถึงอกถึงใจนะครับสำหรับคนที่ชอบความคล่องแคล่วคล่องตัวความสปอร์ตนะครับทั้งช่วงลงช่วงล่างอะไรเขาเซตมาให้ดูมีความสปอร์ตนะครับให้ดูเกาะถนนมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้ความเร็ว นะก็ถือว่า ระบบพวงมาลัยต่างๆนี่ก็ถือว่าคมว่าเฉียบมากนะครับ เทียบกับ Eco Car รุ่นอื่นๆแล้วนะไม่ได้เป็นรองเลยนะครับสำหรับสมรรถนะในการขับขี่นะครับถือว่าเหนือกว่าด้วยซ้ำนะและที่สำคัญนะราคาถูกนะครับและก็รูปร่างหน้าตาที่ไม่ตกรุ่นนะครับสวยงามนะครับสไตล์ของ Mazda สอง ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับเป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่เราได้ดูรีวิวกันไปนะไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในและออปชั่นต่างๆสมรรถนะในการใช้งานนะก็ถือว่าเป็นแบรนด์รองๆนะครับเป็นแบรนด์รองๆที่มียอดจำหน่ายเนี่ยดีพอสมควรนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าความสวยความงามสมรรถนะรูปลักษณ์หน้าตานี่ตอบโจทย์นะครับตรงใจวัยรุ่นเลยนะครับเป็นรถที่ ค่อนข้างถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับถ้าไม่ ยึดติดกับแบรนด์เนี่ยนะครับเขาก็เป็นรถที่ซื้อในราคาที่ถูกคุ้มค่าคุ้มค่าแล้วก็การใช้งานเนี่ยตอบโจทย์ได้ดีนะก็ฝากไว้หนึ่งคันครับสำหรับลูกค้าที่มองหารถที่ เพียบพร้อมไปด้วยสมรรถนะแล้วก็ รูปร่างหน้าตาสวยงามนะราคาถูกด้วยนะครับก็ฝากเจ้า Mazda สอง นะครับ Sky Active Sport High คันนี้ไว้พิจารณาหนึ่งคันนะครับก็ลาไปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ